มาดูนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพของชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมกันสักนิดหนึ่งค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนไปจนถึง 16 ตุลาคมนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ของเราเนาะ การงานของคุณนะคะ Energy ไพ่ภาพรวมต้องบอกอย่างนี้ค่ะบี้มองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวค่อนข้างดี <laughs> นะใช้คำนี้เพราะดูจากพลังงานไพ่นะคะแต่มันอาจจะมีเดือดดาลบ้างเป็นบางช่วงนะคะอ่ะดูเรื่องงานกันก่อนละกันเนาะการงานของคุณนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีสมาธิกับการทำงานมากขึ้นค่ะเรียกง่ายๆว่าใช้ความนิ่งเป็นเข้าถูกจังหวะนะคะรู้ว่าจังหวะไหนควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดือดเดือดใส่จังหวะไหนควรที่จะนิ่งๆนะคะคุณจะมีภาวะของการ ข่มใจได้ดี ใช้คำนี้ดีกว่าเวลาทำอะไรไปแล้วคุณรู้ว่ามีผู้ใหญ่จับตาดูอยู่นะช่วงเดือนนี้ชาวราศีกันย์จะค่อนข้างสุขุมคัมภีรภาพขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณรู้แล้วมีผู้ใหญ่จับตา แล้วทีนี้คุณจะรู้จังหวะการเข้าออกการฉะการปะกับคนแต่ละคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะไม่ว่าคนที่ว่าจะเป็นคนที่สามารถทำให้คุณปรี๊ดแตกได้ขนาดไหนแต่คุณจะรู้แล้วว่าคุณจำเป็นจะต้องข่มใจและนิ่งให้มากที่สุดนะคะการงานของคุณนะในเดือน มีนาคมนี้นะคะงานจะสำเร็จได้ด้วยสติและความนิ่งที่คุณมีค่ะนะคะต้องบอกอย่างนี้นะแล้วยิ่งถ้าคุณนิ่งมากเท่าไหร่คุณจะถือไพ่เหนือกว่าคนที่พยายามจะป่วนคุณมากเท่านั้นนะเพราะว่าสิ่งที่เห็นจากไพ่คือ คุณจะรับรู้ได้ว่ามันมีความสุขแบบเล็กๆเป็นความสุขที่เอาไว้ใช้ดูคนที่ทำให้คุณรู้สึกเขาเรียกว่าคนที่ทำคอยป่วนคอยสร้างปัญหาให้คุณอ่ะคุณจะรู้สึกว่า มีความสุขอ่ะแล้วคนนั้นก็จะรู้สึกเขาเรียกอะไรนะคนที่เป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับคุณอ่ะคุณจะรู้สึกได้เลยว่า เขาจะเหมือน อยู่คนละชั้นกันกับคุณแล้วอะเพราะคุณสามารถมีความสุขได้ภายในสถานการณ์ที่มันจำกัดเนาะต้องบอกอย่างนี้นะคะฉะนั้นเดือนนี้มีออร่าแล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูมีออร่าแล้วดูมีความนิ่งมากขึ้นนะคะการทำงานอะไรก็ตามในระยะนี้แม้ว่าจะมีการจับตาจากผู้ใหญ่เองก็ตามทีแต่เป็นการจับตาที่ผู้ใหญ่จะให้ความเอ็นดู นะคะให้ความเอ็นดูในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นทำอะไรไปในช่วงนี้มันจะเด่นค่ะนะบีบี้บอกเลยมันจะเด่นแต่คุณก็ต้องรักษาเลเวลของการนิ่งการมีสติให้ดีก็แล้วกันนะคะในระยะนี้นะทีนี้เนี่ย งานที่บีบี้บอกมาตรงนี้นี่นะคะจะค่อนข้างเด่นชัดมากขึ้นโดยเฉพาะในสายงานที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกับ ยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างไปเลยดีกว่าเช่น ครูสอนโยคะนะคะนักสมาธิบำบัดหรือบางคนที่แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้อะที่แบบคอยสอนคนอื่นคอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ นักจิตวิทยานะคะ นักดนตรีอะไรแบบนี้นะคะคือแนวของสายแนวของอาชีพที่ทำที่เป็นชาวราศีกันแล้วคุณข้องแวะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันจะค่อนข้างเด่นนะคะคุณจะมีสมาธิมากขึ้นแต่ถ้าใครบอกว่าเป็นชาวราศีกันเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำอยู่ในสายงานพวกนี้ keyword ที่คุณจะต้องจำไว้เลยในเดือนนี้คือการนิ่งเขาเรียกอะไรนะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ นะใช้คำนี้ดีกว่านะคะมันจะเป็นอะไรที่ช่วยให้หลายๆอย่างในชีวิตการทำงานของคุณมันราบรื่นแล้วมัน smooth มากขึ้นนะคะให้ท่องไว้อย่างหนึ่งผู้ใหญ่เขาดูเราอยู่ผู้ใหญ่เมตตาฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามเสียงนกเสียงกาที่ไหนก็ตามมา ปิดผ่านค่ะใส่ AirPods เข้าไปนะใส่หูฟังเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องอะไรเลยฟังเพลงไปเฉยๆก็ได้นะคะนะแล้วก็ทำงานของคุณไปนะคะอันนี้ช่วยได้เยอะนะทีนี้ในเรื่องของการเงินเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานไพ่การเงินของคุณนะคะก็ยังอยู่ในมุมที่เย็นๆนะคำว่าเย็นๆคืออะไรเงินเดือนนี้จะค่อนข้างนิ่งค่ะไม่สวิงไม่หวือหวานะคะคำว่าไม่สวิงในที่นี้คือไม่ใช่มันขึ้นปรูดแล้วลงปราดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะมันจะอยู่แบบนิ่งๆอ่ะคือมีการเข้าออกเคลื่อนไหวของมันอยู่มียอดเข้ามียอดออกแต่ไม่ได้เป็นอะไรที่ฉุดดึงนะคะไม่ได้เป็นอะไรที่ฉุดดึงขนาดนั้นนะที่สำคัญนะคะ เดือนนี้เองเนี่ย ชาวราศีกันเองคุณจะได้รับข้อดีอย่างหนึ่งคือ คุณมีแนวโน้มนะคะที่จะได้พูดคุยที่จะได้รับความรู้ที่จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะได้ความรู้จากคนที่เป็นกูรูเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องการจัดการการเงินบางอย่าง เดี๋ยวคุณลองไปลองสังเกตดูนะเดือนนี้มันจะมีโอกาสอะไรไม่รู้แหละของคุณที่เป็นชาวราศีกันเนี่ยคุณจะไปเจอช่องทางบางอย่างคุณจะไปเจอผู้รู้มาชี้แนะแนวทางให้ว่าเอ้ยในเรื่องเงินถ้าคุณอยากทำเงินเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณทำแบบนี้นะแล้วมันจะมีช่องทางการเงินเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เจออะไรแบบนี้โอกาสดีๆแบบนี้นะคะแล้วถ้าคุณถือปฏิบัติตามที่ว่าไป รูปแบบช่องทางการเงินของคุณมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีขึ้น นะมีสติเป็นเดือนที่มีสติในการใช้จ่ายเงินนะคะเดือนนี้จะทำอะไรเขาเรียกว่าของมันต้องมีวลีนี้ใช้กับคุณยากในเดือนนี้นะคะคือคุณรู้ว่ามันต้องมีแต่คุณก็ดูบัญชีอีกทีหนึ่ง <laughs> นะมันเลยเหมือนกับว่าเขาเรียกว่ามีการคั่นเอาไว้อยู่นะไม่ได้ว่าทุกอย่างของต้องมีแล้วออกจากบัญชีทุกรอบไม่ใช่นะคุณจะรู้ว่าต้องยั้งตัวเองเฮ้ยตอนนี้ต้องยั้งก่อนเว้ยนะมีสติในการใช้จ่ายเงินแล้วเดือนนี้ที่เด่นอีกอย่างนึงค่ะมีโอกาสที่คุณจะใช้จ่ายเงินไปด้วยเรื่องราวของการทำบุญนะคะในเรื่องราวของการทำบุญการปฏิบัติธรรมการทำอะไรก็ตามในเชิงที่เกี่ยวข้องกับศาสนามันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามานะคะเพื่อให้เกิดความรู้สึกสบายใจการทำบุญการทำทานนะคะอะไรใดประมาณนี้แหละค่ะนะ จะมีตรงนี้เข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายด้วยเหมือนกันนะคะโอเคไปต่อกันที่เรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีกันกันบ้างนะคะในเดือนนี้สำหรับคนที่โสด นะ แนวโน้มของเดือนนี้เป็นแบบนี้ค่ะมีโอกาสนะคะมันมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณ นะคุณจะเห็นว่า มีคนสนใจคุณไม่ใช่แค่หนึ่งเดียวแต่มันอาจจะมีแบบ1 2 3เอ๊ะอย่างเงี้ยนะคะมีการที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีช้อยมาให้เราแล้วนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าความที่มันมีช้อยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณรู้สึกเลือกไม่ถูก ไม่รู้จะลงช้อยไหนดี A ก็น่าสนใจข้อ B นี่ก็โอเคอยู่นะส่วนข้อ C นี่ก็ดูแบบ มีความเป็นไปได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเลยทำให้ชาวราศีกันในเดือนนี้มีความรู้สึกค่อนข้างจะกังวลกับการตัดสินใจบางอย่างนิดหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักถ้าเป็นโสดนะเพราะไม่รู้ว่าจะ เอาคนไหนเข้ามาอยู่ในลำดับที่เป็นลำดับต้นๆดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างจะกังวลใจตรงนี้หน่อยหรือนะคะถ้าไม่ได้เป็นในแนวโน้มนี้นะคะก็จะมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งคือ ชาวราศีกันคนที่คุณไปชอบเขาอยู่หรือคนที่คุยกันที่คุณเหล่ๆกันอยู่เนี่ยนะ ไอคนที่ว่าเนี่ย เขาเองเขาก็มีคนอื่นที่หมายตาเหมือนกัน คุณเข้าใจความหมายไหมเช่นคุณชอบคนนี้อยู่คุณชอบ นางสาวกอไก่นะคะแล้วทีนี้คุณก็คิดว่าเนี่ย นะนางสาวกอไก่เองเนี่ยเขาก็มีคนอื่นมาชอบนะคะนายงองูนายจอจานมาชอบนางสาวกอไก่เหมือนกันเท่ากับนางสาวกอไก่มีทางเลือกไง ก็ไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียวเขาก็แบบอาจจะแบบดูคุณด้วยเผื่อเอาไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีโอกาสที่ไม่คุณก็เขาแหละที่จะต้องแบบเขาเรียกอะไรมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะนะคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นของเขาหรือเขาอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นของคุณใช้คำนี้ดีกว่านะทีนี้ในเรื่องของคนมีคู่นะคะ เดือนมีนาคมนี้เองนะไพ่บอกว่า มันอาจจะมีบริบทแบบนี้เกิดขึ้นนะคะคือการสื่อสารที่เป็นสื่อสารสองทางเนี่ย บางครั้งมันจะกลายเป็นว่า พอคุณพูดหรือคุณถามอะไรไปอีกฝ่ายฟังเฉยไม่ตอบ มันจะมีแนวนี้อยู่นะการปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยมันจะมีคนนึงพูดแต่อีกคนนึงอาจจะเฉยๆใส่ไม่พูดไม่ตอบไม่อะไรนะคะหรือบางทีในบางเรื่องที่มีการตัดสินใจร่วมกัน หรือมีการพูดคุยกันแล้วแบบจะตัดสินใจเนี่ย คุณรู้สึกว่า ยังไม่สนิทใจอะยังไม่รู้สึกว่าแบบ สนิทใจที่จะตัดสินใจบางอย่างร่วมกันนะในเรื่องบางอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะอันนี้ใช้คำนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ มีโอกาสนะคะที่แบบ ในระหว่างคุณกับคู่ของคุณน่ะในเรื่องอะไรก็ตามที่อาจจะต้องตัดสินใจร่วมกันนะคะทำร่วมกันเนี่ยคุณอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะคุณหรือเขาก็ตามอาจจะมีการคิดแผน2แผน3เอาไว้สำรองเอาไว้นะคะนะแล้วก็ เลยทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะคนใดคนหนึ่งระหว่างคุณกับเขามีความรู้สึกว่ากังวลอยู่กังวลใจอยู่ว่าเฮ้ย จะตกลงจะเอาแบบไหนกันแน่เหมือนกับว่าคิดไว้หลายอย่างทำไมเธอคิดไว้หลายอย่างจังอะทำไมไม่เอาสักทางนึงอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นประมาณนี้มันจะมีเรื่องที่ต้องพูดคุยแล้วก็ หา ข้อสรุปอะว่าจะเอาแบบไหนนะคะในเดือนนี้มันมีเกณฑ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับในส่วนของเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกันอยู่นะคะส่วนในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ เดือนนี้นะคะให้ระวังภาวะเรื่องของอารมณ์แปรปรวนเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นหลักเลยอารมณ์แปรปรวนนะคะตัวร้อนเป็นไข้หวัดภาวะความเครียดนะคะบางคนเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนค่ะมีอาการวูบๆวาบๆนะคะนะเดือนนี้จะค่อนข้างเห็นชัดหน่อยร้อนร้อนหนาวหนาวไม่ค่อยจะมี นะร้อนร้อนกับร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเจอประมาณนี้นะคะแล้วก็เรื่องของลมแดดฮีทสโตรกอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพที่อยากให้ชาวลัคนาราศีกันย์ระมัดระวังตัวเองในเดือนมีนาคมนี้นะคะโอเคค่ะหวังว่าคำพยากรณ์ที่ส่งไปให้จะเป็นประโยชน์กับชาวลัคนาราศีกันย์เอาไว้เตรียมรับมือนะคะกับเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะ